เป็นพอเปล่า
ลูกใหญ่เมื่อขับไปงานตรงนี้บนร้อน
โอ้แก๊ส
เจ๊ เรื่องนี้
หนึ่งศูนย์
ได้อยู่แล้วเดี๋ยว
เนี่ย
โอ้ย
นี่มันนี่ออกสุดนะพี่เดียว
ถึงไหนแล้ว ชั่วโมงจากล้างหุ่นมานี่ประมาณ ถ้าขับประมาณแปดสิบก็น่าจะถึงประมาณ วังชมพูได้ป่าวะ
ไม่รู้หายรถเต็ม
โอ้พี่แจ๊ค โยกไปพี่ทางเมื่อกี้นะ
มาใส่อะ
ฮะ
มาใส่นะ
เดี๋ยวรถยนต์เต็มเลยไปแมคโครรถเย็นเนี่ย โอ้ยไปวัด
ไหวเอ้ย
ในสนามไม่ได้นอกสนามซะเลยเนี่ย
เก็บชีพ
มันเป็นแผน
เฮ้ย
เอ้าเป็นคิดใจวะ
เดิน ทำไม
เฮ้ย
โอ้ยไปเอ้ย
เอ้ย
ออก
โอ้เดี๋ยวต้องจ่ายแล้ว
ที่ดูที่นี่อะไรหรอก
สามเอา สามเอา
ไปเลย ไปเลย
เอาวะมามามา
เจ๊เขาล่างข้างในบ่ เขาล่างข้างในบ่ดูล่างอยู่ที่นอก ดูบ่ ร้อยแปดสิบป่ะ ถูกดูวะเรียกล่างล่างสามร้อย
พี่ไปล่าง
น้องไปล่างไปก่อน ไม่อยากไปล่างเลย
เฮ้ย
พี่ไปล่างในสามร้อย
โอ้
แล้วมึงไหน
เดี๋ยวแล้ว
อะไรแล้ว
สามหก
มา
ที่มึงตอบไม่ได้เลย
ไปไป
หัวก็
โอ้ สบายนะ
หน้าใส่
คิวมันโยนไปแล้วดิ
โอเคแล้ว โอ้
แป๊ก
อันนี้มีสิทธิ์
ห้าหก
เอ้า เฮ้ย
เข้า
กลมพอกลมแมวขนาดนั้น เฮีย
ไปง่ายนี่
เปิดตะกอ
สองจิตสองใจเลย
แปด
เฮ้ย มาตีล่ะมาแม่
โอ้
โอ้
ย
เกี่ยวอะไรมึงเฮ้
เจ็ดหก
โอ้ยไม่ให้เริ่มต้นนี่รอเลยอะเฮ้ย
บอลลงล็อกเธอนี่
บอกแล้วก็
เออ อ้าว
แปดหก เดี๋ยวก็เสือแป๊กเออ เสือหรือว่า
เฮ้ย
เก้าหก
อะไรวะ ไปไป แกแล้วแกแล้ว ว้าวเฮ้ย
เสียงเรือวางเลย
ไปเลย
เก็บเลย
โอ้โห
เออ
โอ้
ทำได้แล้วทำได้แล้ว
เจ็ดเก้า
เอา ดันดันดัน เฮ้ย ออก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 เฮ้ย
เตะไงติดเกี่ยวเขาเนี่ย สองลูกแล้ว
แปดเก้า
โอ้หาย
ส่งไปส่งไป
ลงไปเลี้ยวซ้ายกินร้านกาแฟเลี้ยวขวา
นอกเดี๋ยวมันนอกกันต้อง
มันเลี้ยวขวา
ไปหาอะไรตะก้อนนี่
<laughs> ไอ้เหี้ยเด้งกลับมาเลยวะ
เอ้า หนึ่งหนึ่งนี่ลูกช่วยเลย
โอ้มันชอบเลย
ไอ้สัตว์ตีนมึงก็มีไอ้เหี้ย
แต่ใช้ตีนแล้วลูกมันพุ่งโอ้ย
ง่ายๆไม่มั่วครับ
เข้า
เหี้ยอะไรมึงก้มไปแล้วจะกอดตาเมื่อกี้
เดี๋ยว
ถ้ามีกูมีขันไม่ใช่ไอ้สัตว์
ศูนย์เก้า
เอาวะ เฮ้ยทำไป ไม่ออกเสียงเหยียบก็ เออ เรียบร้อยแล้ว แย่แล้ว นิ้วเฮ้ยเตะกันเตะกัน
ตาต้อมเลย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลย
เก็บแล้ว
เอาเฮ้ย มามา เตะอย่างเงี้ย
เท่ากัน
เจ๊ สอนเว้ย
โอ้โหไปเกี่ยว
เดี๋ยวดีที่ตัวเด็กน้อย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเหยียบป่ะ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เอาดิ อ้าว เปิดสิครับ
หนึ่งศูนย์
สั่นไปแล้ว ทำไมมันต้องย่อได้จันตั้มเหรอ
ลูกหยอดลูกหยอด
เอาน้ำหนักลงที่เอาน้ำหนักอะ
มันจะแรงโคตรเลยเหรอ
เฮ้ยเฮียลง
บอกบอก
โอ้ยเต็มเส้นยังออกเลย
ลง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 
ลง
โอ้ย
กรรมการผ่านแล้วเสื้อฟังไอ้สัตว์
เป็นเส้นเลยเมื่อกี้เนี่ย
หายก็ลง
เข้า
เส้นไปครึ่งลูก
มึงจะเถียงกูมันยืนตรงนี้
Happy birthday เฮ้ย
สองหนึ่ง
อยู่ตรงนั้นเลย
โอ้ยหาเอ้ย
โอ้จับต้องคุณอ่ะ
แยกอะไรละ
สองหนึ่งพี่
เฮ้ยเหี้ย เร็วเร็วยัน
ถูกแล้ว
โอ้โอ้ย
สามหนึ่ง
ไป เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว โอ้ย
สี่หนึ่ง
โดนกินกันต้องเบ้ ไปทำไป เฮ้ย
เกม
ตายจันต้องมา
ต้องดีใจจันตั้มเดี๋ยวเจ้ากับแพ้ค่อย
ถ้าผมมีวันชนะก็หรอ